พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้ก็ไปร้านเอเชียมาเนาะจ้ะเนาะ ของที่ได้มากะมีนี่แหละจ้ะ นี่ก็จะเป็น หมักฮุ่งพี่ใหม่หมักฮุ่งหมักฮุ่ง หมักฮุ่งหนูซื้อมา สี่ลูกพู้นน่ะ บ่ได้กินนานแล้วซื้อมาตั้งสี่ลูกเลยพี่ใหม่เพื่อนโกม เหมามาเลยสี่ลูก สี่ลูก น้ำปลา ขวดใหญ่สองขวด ขวดน้อยมานำ ขวดน้อยพร้อมสองขวด เวลาไปท่องไปเที่ยวจะได้พกไปนำ เวลาไปเที่ยว จะได้พกไปนำ หมักแข้ง แพ็คหนึ่ง บักพริก บักพริกนี่พี่ใหม่ถ้าแม่นพี่ใหม่ซื้อก็คือจะใส่ครั้งเดียวเนาะตำส้ม พริกซื้อมาสองแพ็ค หมากหุ่ง หมากหุ่งสี่หน่วย สี่หน่วย27ยูโร60เซนต์ นี่เป็นเส้นขนมจีน มีอยู่แล้วล่ะแต่ว่าซื้อมาอีกซื้อมาลองกินเบิ่งว่ายี่ห้อนี้มันสิแซ่บบ่ ซื้อมาสองอย่าง ซื้อมาสองอย่าง คนละยี่ห้อซื้อมาลองกินเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่ หน่อไม้ใส่น้ำยานาง หน่อไม้กระป๋องใส่น้ำยานาง ซื้อมาสี่กระป๋อง สี่กระป๋อง แล้วก็ เนี่ย เป็นหน่อแบบนี้กระป๋องหนึ่ง กระป๋องนี่4ยูโรกว่าๆ มีเห็ดฟางนำเห็ดฟางกระป๋อง เห็ดฟางกระป๋อง ซื้อมาสองกระป๋อง เพราะว่ามันยังมีเหลืออยู่ ก็เลยซื้อมาแค่นี้ ไอ้ ผักกะแยง ผักกะแยงอันนี้ผักกะแยง ซื้อมา ผักกะแยง 2 กำ ผักกะแยง ผักกะแยง 3 กำ ผักอีเลิศ 2 กำ โหระพา โหระพา 2 กำ อันนี้บ่รู้ว่าผักอิหยัง ซื้อมาลองกินเบิ่ง ใบมะกรูดแช่เย็น ใบมะกรูดแช่เย็น อันนี้เป็นผักชีฝรั่ง ผักชีใบเลื่อย บ่มีผักแพวแหมพี่ใหม่ บ่เห็นผักแพว มีแต่ผักอันนี้ เนี่ย มันเป็นแบบนี้ก็เอาไปปลูกได้เด้อจ้ะ มันบ่มีฮาก เฮาก็ตัด ตัดแล้วเฮาก็ไปเสียบลงดิน มันก็ปลูกได้คือกัน อัน 2 กำนี่เขาบ่คิดเงิน 2 กำนี่เขาบ่คิดเงิน เขาแถม ซื้อหลายอย่าง นี่ก็เป็นรสดี บ่มีห่อใหญ่ เลยเอาห่อน้อยมาสองห่อ รสดี บ่มีผักแพวแหมพี่ใหม่ มีผักอีเลิศ มีผักอีเลิศ แต่ว่าบ่มีผักแพว มีผักกะแยงนา ข้าวเหนียวดำ ข้าวเหนียวดำ ข้าวเหนียวดำมาถุงหนึ่ง แล้วก็ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว 5 กิโล ข้าวเหนียว 5 กิโล รวมหมดทุกอย่างเนาะจ้ะเนาะ รวมหมดทุกอย่าง 87 ยูโร 81 เซนต์ ซื้อบักหุ่งมาหลาย บักหุ่งแพงกว่าหมู่ ข้าวสาร ข้าวเหนียว 5 กิโล 5 กิโลก็ตกอยู่ที่ 13 ยูโร อยู่นี่เขาขาย 13 ยูโร 5 กิโลเนาะ จ้า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนำเด้อจ้าเด้อ เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปต่อไปเนาะจ้าเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้ละจ้า สวัสดีจ้า ทุกผู้ทุกคน บ๊ายบายค่ะ